สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปันวาร์ปนะคะจากที่เราเคยอยู่กันที่อยุธยานะ ตอนนี้นะเราวาร์ปกันมาอยู่ที่หัวหินกันแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เรามาอยู่กันที่ริมทะเลเขาตะเกียบนะคะแล้วก็พากันมาที่ร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านที่ชื่อว่าSkoop Beach Cafe นะคะซึ่งที่นี่นี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่เวลาที่มาที่หัวหินนะปันอยากจะมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้มาสักทีนะคะและวันนี้นะได้มีโอกาสจังหวะดีงามนะได้มาที่นี่กันแล้วนะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าเราก็ได้มาสั่งอาหารนะคะซึ่งเป็นเมนูที่เขาบอกว่าเป็นเมนูฮอตฮิตของที่นี่นะคะซึ่งต้องทานให้ได้นะก็คือ Costa Banana Waffle ก็คืออันนี้นะคะออกจะละลายไปบ้าง แต่น่าทานมากนะแล้วก็มีลิ้นจี่ไอศครีมนะคะซึ่งนี่เลยค่ะ น่าทานมากเขาก็ทำเป็นเหมือนกับเป็น popsicle นะคะที่อยู่ในนี้ก็คือเป็นไอศครีมอ่ะเป็นไอศครีมหวานเย็นนะคะอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มี ซึ่งเดี๋ยวไอศครีม popsicle ลิ้นจี่เนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะคะแล้วก็จะมีเป็นไอศครีมอยู่แล้วก็ ประดับประดาด้วยเป็นใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์นั่นเองนะคะนี่อร่อยนะจะบอกให้ มันมีแบบว่า ความหอมของลิ้นจี่อยู่นะคะในส่วนของไอศครีมเนี่ยที่ทานเข้าไปนะ สดชื่น นะที่นี่นะเสียดายนะตรงที่ว่าวันที่ปั่นมาเนี่ยนะโซนที่เขาแบ่งออกเป็นแบบโซนด้านนอกนะคะซึ่งจะแบบเป็นนั่งแบบเป็น bean bag นะซึ่งเราสามารถที่จะเอาขาหย่อนลงไปในทรายได้แต่ตอนนี้เขาก็ปิดโซนนั้นนะคะแล้วก็มีการ renovate กันนะคะซึ่งก็เลยแบบว่าทำให้เราไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำตรงนั้นได้ก็เลยต้องเข้ามาในโซนของห้องแอร์นะคะซึ่งก็โอเคก็ดีค่ะบรรยากาศก็ดีเย็นดีแล้วก็ได้มองเห็น วิวทะเลด้านนอกนะคะซึ่งสวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะซึ่งก็บอกว่าร้าน Skoop Beach Cafe เนี่ยนะอยู่ในโครงการเวียรันดานะคะ Residence เวลาที่ใครมาพักที่นี่นะคะก็สามารถที่จะมาทานขนมทาน ขนมหวานหรือน้ำดื่มที่นี่ได้นะคะซึ่งก็เป็นร้านเล็กๆแต่บรรยากาศเขาก็ดีนะก็คือตกแต่งไปด้วยโทนแบบสีฟ้าขาวนะคะให้มันล้อกับบรรยากาศของทะเลนะคะด้านหลังของมันนะ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเกลียวคลื่นนะคลื่นเกลียวคลื่นทะเลสีฟ้านะคะแล้วก็ ด้านนอกนะคะก็จะมีแบบว่าบริเวณของเป็นสระน้ำที่ว่ายน้ำไม่ได้แต่ว่าเอาไว้แบบสำหรับเอาไว้ที่เราเดินแล้วก็มันก็ดูแบบร่มรื่นนะบรรยากาศดีนะคะในส่วนของเวียรันดาเรสซิเดนต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะที่น่าสนใจที่น่ามาลิ้มลองแล้วก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศของที่นี่นะคะอยู่ติดกับริมทะเลใครที่ทาน อาหารทานขนมหวานทานเครื่องดื่ม ที่โปรดปรานเสร็จแล้วนะก็สามารถที่จะไปเดินเล่นริมทะเลได้ ริมทะเลที่นี่นะคะเขาก็มี ความสะอาดสวยงามนะคะแล้วก็มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยถ่ายรูปนะคะใครที่เป็นสายถ่ายรูปต้องมาให้ได้ค่ะ Skoop Beach Cafe ค่ะ อ่ะตอนนี้นะ ปันจะมา ลองชิม อันนี้เลยนะคะ Costa Banana Waffle นะคะซึ่งอันนี้เขาก็จะมีแบบว่าเป็นวอฟเฟิลนะคะมาให้เรามีกล้วยนะคะซึ่งเขาก็มีการเคลือบด้วยคาราเมลนะคะแล้วก็มีไอศครีมวานิลาแล้วก็ตกแต่งด้วยเป็นโอริโอแล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลแล้วก็มีตัววิปครีมนะคะนี่ จะมาดูกันว่ามีความน่าอร่อยขนาดไหนเนี่ยไหนเวลาที่บอกว่ามาถ่ายทำรายการเนี่ยนะ กว่าจะได้ทานกลืนน้ำลายไปหลายเอือกมาก อ่ะนี่คำแรกค่ะ อืม อร่อยดีค่ะ แล้วก็ ทานกับกล้วยราดกับ คาราเมลค่ะ อืม หอม กล้วยหอม แล้วก็เคลือบด้วยคาราเมลเนี่ยนะหอมมาก เดี๋ยวกลับไปทำที่บ้านดีกว่าเพราะปกติทานกล้วยเฉยๆนะก็อาจจะเบื่อได้ใช่ไหมเราก็อาจจะบอกว่าเอาเนี่ยแหละเอาเป็นซอสคาราเมลนะคะมาราดแบบนี้มันก็ทำให้ ดูมีรสชาติมากขึ้นแล้วก็น่าทานมากขึ้นนะเราเอากลับไปทำที่บ้านมากดีกว่านะคะเอากล้วยหอมนะคะมาราดด้วยซอสคาราเมลนะคะแบบนี้แล้วก็ทำทานกับวอฟเฟิลหรือว่าทำแบบกับไอศครีมนะแล้วแต่เลยนะแล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์เอาเป็นไอศครีมแบบรสชาติอื่นได้บ้างอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เละตอนนี้เริ่มเละแล้ว <laughs> ตอนนี้เริ่มเละแล้ว อร่อยเชียว อย่างนี้กลับไปอ้วนแน่ๆนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ทานแบบ อาหารมื้อหลักนะยังไม่ได้ทาน main course นะ ทานแบบเป็นขนมทานแบบเป็นแบบอาหารทานเล่นแบบนี้นะ อร่อยมากค่ะ โอเค เดี๋ยวปันขอไปลิ้มรสกับอาหารตรงนี้ก่อนนะคะกับ วอฟเฟิลของปันก่อนแล้วก็เดี๋ยว จะมีพาไปเดินรอบๆบริเวณตรงนี้นะคะ Yes.
และตอนนี้นะคะให้ดูชมบรรยากาศรอบๆของร้าน Skoop Beach Cafe นะคะซึ่งมองออกไปด้านนอกค่ะก็จะเห็นเป็น ทะเลนะคะแล้วก็ส่วนของวีรันดา Residence นะคะซึ่งที่พักเขากว้างขวางนะคะแล้วก็ดูสะอาดตาน่าพักมากเลยทีเดียวละค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะคะของร้าน Skoop Beach Cafe นะคะซึ่งอยู่ติดกับริมชายหาดทะเลเขาตะเกียบตรงนี้เลยนะคะของหัวหินนะคะและในด้านขวามือนะคะก็จะเป็นวัดเขาตะเกียบนะคะซึ่งก็เป็นทางขึ้นวัดเขาตะเกียบถ้าเกิดว่าใครนะคะมาไหว้พระตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเดินขึ้นที่ตรงบันไดวัดเขาตะเกียบตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนบริเวณด้านนอกด้านหลังนี่ก็จะเป็นวิวของ วีรันดา Residence นะคะซึ่งก็สามารถที่จะมาพักอาศัยกันอยู่ที่นี่ได้นะคะแล้วก็มาเดินเล่นชายหาดกันมาทานอาหารมาทานเครื่องดื่มนะคะที่ร้าน Skoop Beach Cafe ได้นะคะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะของ Skoop Beach Cafe นะคะซึ่งอยู่ตรงบริเวณวีรันดา Residence นะคะสวยงามไหมนี่ปันพามาเที่ยวที่นี่นะคะเป็น Series หัวหิน Series นะคะซึ่งเป็นที่แรกนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะปันจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะคะยังไม่หมดนะ Series ของหัวหินนะคะเพราะฉะนั้นปันจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันให้ได้ตอนนี้ลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ